สวัสดีค่ะ วันนี้จะเก็บ หัวลีค ต้องดูก่อนว่า หัวโตหรือยัง หัวโตหรือยัง เฮ้ยโตแล้ว โตแล้วค่ะ โตแล้ว เนี่ยเขาแก่แล้วค่ะมีสามใบ โอ้โห ที่ขุดที่ถอนมานี้ คือเขาจะไม่เกิดมาอีกเลยนะคะ จะไม่เกิดมาอีกเลยดังนั้นเนี่ยต้องเหลือพวกนี้เอาไว้ปีที่แล้วนี่ไม่รู้ ถอนเรียบเลยค่ะเมื่อปีที่แล้ว นี่ ต่อไปไปถอนกลุ่มอื่น เนี่ยนะคะ นี่คือหัว ส่วนหัวเนี่ยจะใช้เวลาสามปีถึงจะเป็นหัว บางต้น สามถึงเจ็ดปีนะคะจากนั้นถึงจะออกดอก เขาถึง ไม่เก็บหมด เพราะถ้าถอนมาอย่างนี้ก็คือ ศูนย์ไปเลย ดูกลุ่มดูกลุ่มนี้สิ ปีที่แล้วไม่รู้ ถอนเรียบเลย เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็กๆนี่เกิดจากเมล็ดนะคะ อีกเจ็ดปีถึงจะโตขนาดนี้ นี่ยังเล็ก ไม่ถอน หัวไม่น่าจะใหญ่ ไม่ถอนแบบเนี้ย เก็บใบ เก็บใบเท่านั้น ดูกออื่น มันเล็ก หัวเนี่ย นี่ นี่ ค่ะ อีกหัวนึง อ่าพอแล้ว มีอีกมากมาย นี่ค่ะ ปล่อยไว้แบบเนี้ย ให้เขาขยายพันธุ์ต่อไป มานี่บ้าง นาน นี่ อีกหัวหนึ่ง นี่ สองหัว ว้าย มีดอกแล้วด้วย อุ้ย ดูดิ มีดอกทั้งสอง ต้นเลย อุ้ย ไม่น่าเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กอใหญ่ โห กอเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ไงคะ เนี่ย ดอกเขาเมล็ดเขาหล่นลง อย่างนี้ นี่ นั่น ยังไม่มีดอก อีกสักต้นหนึ่ง อีกสักหัวหนึ่ง ดูสิ ดอกลูกต้นยังเล็กอยู่ ต้องไม่ทำลาย อันนี้ อันนี้นะ นั่น สอง นี่ค่ะ เหลือไว้ ใบเล็ก อุ้ย ดูสิ ดูดูใบเล็กเขา อันนี้ไม่ ไม่ถอนดีกว่า หัวรู้สึก หัวเล็ก ไม่ถอน เนี่ยค่ะ ดูสิ ใบเล็ก เนี่ย ไปเหยียบ นู่นนะคะ อันนี้ กอนี้ ยัง มาถอน กอนี้ เห็นปลาช่องปลาค่ะ ปลาเขาชอบกินรากหอม นี่ก็จะลองกินทั้งรากสิ อีกหัวหนึ่ง หัวหนึ่ง นั่น แก่เร็วนะ บางคนเขาจะไม่ชอบกินหัวขนาดเนี้ย เขาจะกินหัวที่เล็กกว่านี้ สองเท่า หัว ถ้าจะเล็ก เฮ้ย มีดอกแล้ว ปีนี้เห็นดอกลีกเร็วจัง เนี่ย นี่นี่นี่ ที่เกิดจากเมล็ด ถ้าจะถอนยาก มีไม้ ถอนได้ไหม ไม่น่าจะได้ ไว้มากเลยนั่นนะคะ จะเลือก จะเลือกเก็บเฉพาะกอใหญ่แบบนี้ โอ้ สวยจังเลย โอ้ สวยมาก มีแต่ลีก้านม่วง เดี๋ยวที่ต้นหัวนี้สิ ไม่น่าจะได้ เพราะมันดิ่งลงดิน ถ้าลักษณะหัวดิ่งลงดินเนี่ยต้องขุด นี่ไม่อยากขุดค่ะ ไม่อยากขุด คือถ้าขุดนะต้องขุดหมดเลย ลีคธรรมชาติของลีคค่ะ จะเกิดเป็นหย่อม โอ้เดี๋ยวนะคะ ใบบัง อุ้ย หัวขาด ไม่ได้แล้วค่ะ หัวหลุด หัวเล็ก หัวเล็ก ดองอร่อยมากเลยเนี่ย โอ้ดูสิกลุ่มเนี้ย ลูกหลานเต็มเลยเนี่ย ลูกหลานเต็มเลย นั่นน่ะไหนดูกลุ่มนี้สิ โอ้โหโอ้โหดูตรงเนี้ย เกิดจากเมล็ดนะเนี่ยค่ะ โอ้ดูสิ นี่ นั่นค่ะ จะเกิดอยู่ด้วยกันส่วนมาก ก็คือ ต้นโชคดีโอ้โห อุ้ยอยู่ตรงกลางเดี๋ยวดูหัวนี้ ได้ไหม นี่ หัวใหญ่ หัวนี้นะ นี่ ไม่ได้แล้ว อันนี้ต้องขุด ต้องขุดเท่านั้น ไม่ได้ค่ะ เพราะลักษณะหัวดิ่ง ดิ่งลงอีกแล้ว โอ้ดูสิเนี่ย เนี่ย เนี่ย อีกหน่อยกลุ่มใหญ่ ขอสักหัวนะ อุ้ย มีอีก โอ้โห ยังมีอีกนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ได้ ได้ค่ะ นี่อุ้ย มีดอกอีกแล้ว อุ้ย ยังไม่แน่ใจว่ามันกินได้หรือเปล่าค่ะ นี่นะคะ โอ้ย มีแต่แบบหัวดิ่งลง นี่ นี่ค่ะ หัวใหญ่ ต้นเล็กหัวใหญ่ โหนึกถึงปีที่แล้ว ขุดเกือบหมดเลย โอ้ นี่ดิ่งลงอีกแล้ว นี่ นี่ สองหัว นี่นะคะ ดูสิต้นเล็ก ขุดแบบนี้แหละค่ะก้อนละหัวสองหัวโหนี่กลุ่มใหญ่ แต่ไม่ได้หมายถึงว่ากลุ่มใหญ่เป็นลานนะคะ มันใบยาว ดูดิ พอจะเก็บได้ไหมนี่ใบเล็กอยู่ นี่น่าจะได้ ไม่ได้ โอ้ย นั่น เดี๋ยวดูดิ ยังไม่มีดอก อุ้ยมีดอกแล้วค่ะกอเนี้ยนี่ต้นนี้มีดอก ดอกสีแดง เอากอนี้บ้าง นี่ ขออีกหัวหนึ่ง อันนี้ นี่ค่ะ ไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วงัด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  ลองอีกก่อน หัวงามงาม นี่ ดูสิ เท่านี้แหละค่ะ ลามมาถึงตรงนี้ ไม่เจอหัว หัวนี้ ไม่เอา หัวนี้ มีแต่หัวเล็ก เล็ก ตรงนี้ติดทางเดินถอนไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยว่าก้านม่วง ก้านดอกค่ะ นี่ สี่ต้น โอ้ย หัวหลุด หลุดอีกแล้ว โอ้ นี่ อุ้ยโอ้ยตกใจ โอ้ ตกอยู่ตกใจอยู่ สะดุ้งโหยง